โอ้โห เธอคือนางฟ้าแห่งลม ไมลี่ช่างโปร่งสบาย และนี่คือนางฟ้าแห่งโลก บริตนี่เธอช่างน่ารักจริงๆ ขอบคุณค่ะ และนี่ดอกไม้สำหรับเธอ ฉันปลูกเองเลยนะ ใครคือคนต่อไป ไม่อยากจะเชื่อนี่คือฟีบี้นางฟ้าแห่งไฟ เธอทรงพลังมาก และคนสุดท้าย นางฟ้าแห่งน้ำ เคทนั่นเอง เธอน่ารักมาก ขอบคุณ เธอเพิ่งสาดน้ำใส่ฉันน่ะ หวัดดีสาวๆหวัดดีค่ะ เราต้องการกุญแจห้องค่ะ ได้สิได้สิ นี่กุญแจของพวกเธอ ขอบคุณค่ะ มาเริ่มวันหยุดสุดหรรษากันเลย โอ้ไม่นะ สาวๆนี่มันแย่มากเลยห้องเราเดี๋ยวนะขนลุกจังสกปรกเป็นบ้า ใช่ ฉันกลัวที่นี่อยู่ใกล้ๆฉันไว้นะเนี่ยมันเสียงอะไรอะ โอ้มันคือค้างคาวน่ากลัว ฉันจะช่วยพวกเราเองพลังแห่งไฟไปให้พ้น นี่คือห้องของเรานะสำเร็จ เอาล่ะเหลือแค่นิดเดียว สาวๆลุกขึ้นมาได้ไม่มีค้างคาวอีกแล้ว ขอบใจนะฟีบี้เธอช่วยเราไว้ สาวๆเราควรทำยังไงดีอะ เอ้ยใหญ่แมงมุม ใช่เหล่าสาวๆไม่ได้จินตนาการว่าห้องจะเป็นแบบนี้ ฟีบี้แก้ไขปัญหาใยแมงมุมแต่ว่าขยะจะทำยังไงนะไมลี่มีไอเดียไหม แน่นอนเราจะใช้พายุทอร์นาโดขนาดเล็กกวาดขยะออกไปให้หมด แบบนี้เร็วกว่าเยอะเลย เจ๋ง ไมลี่ระวังด้วยสิพายุทอร์นาโดของเธอเกือบเอาฉันไปนะฉันนึกอะไรออกแล้ว ทำไมต้องถูพื้นล่ะ ในเมื่อฉันสามารถใช้พลังแห่งน้ำชำระสิ่งสกปรกออกไปได้ ได้ผลเยี่ยมมากเลยพื้นสะอาดแล้ว สาวๆฉันนึกออกแล้วว่าทำไงให้ห้องของเราดีขึ้นมาเพิ่มดินกันเถอะ ทีนี้ ก็ปลูกต้นไม้ที่ฉันรัก และต้องมีเมล็ดพันธุ์ อยู่นี่เอง สุดยอด ใส่ลงไปในดิน เรียบร้อยเคทช่วยหน่อยได้ไหมจ๊ะ รดน้ำเมล็ดพันธุ์ให้หน่อยให้มันงอกงาม แน่นอนไม่มีปัญหารดน้ำสักหน่อย เพียง สุดยอดเลย เตียงของฉันโตแล้วดีใจจังมันสวยงามมากขอบคุณนะเคท เจ๋งมากบริตนี่ทำให้ฉันมีไอเดียดีๆฉันก็ต้องการเตียงเหมือนกันแต่ว่าแบบนี้นอนไม่ได้หรอก จะเป่าลมยังไงอะ โอ๊ยไมลี่ มีอะไรเหรอ ฉันได้ยินว่าเธอต้องการความช่วยเหลือนะฉันพร้อมจะช่วยนะ เอาสระมาสิเดี๋ยวฉันจะเป่าลมให้ เป็นไงล่ะ โตขึ้นมาแล้ว เพียง อ๋อขอบคุณนะเธอทำได้ ทีนี้ก็มาเติมน้ำกัน ในสระต้องมีน้ำปริมาณมาก สุดยอดเลย เจ๋ง วิเศษจัง มันอุ่นมาก น่ารักดี เอาไม่นะไม่เอาน้ำเคทเธอทำลายเวทมนต์ของฉันหยุดนะ ฮะ หยุดนะฟีบี้นั่นเคทไงเพื่อนสนิทของเธอนางฟ้าแห่งน้ำ ไม่เป็นไรฉันเย็นลงแล้วแต่เตียงของฉันยังต้องปรับปรุงอีก ไฟนิดหน่อย เยี่ยมมาก โอ้โหฟีบี้เตียงของเธอเท่สุดๆทำได้ดีมาก และไมลี่ทำอะไรกับเตียงของเธอนะ เธอตัดสินใจทำให้มันโปร่งสบาย ด้วยเมฆ2-3 ก้อน วิเศษไปเลยห้องของพวกเธอดีขึ้นมาทันตาเห็น เก่งมากทุกคน ที่นี่มันน่าเบื่อจริงๆเลยอะไม่มีการประดับตกแต่งอะไรต้องแก้ไขด่วนติดชั้นวางไว้ตรงนี้วางของเล่นที่ฉันชอบและเทียนอีก2-3 เล่ม จุดไฟให้อุ่นๆ เพราะฉันคือนางฟ้าแห่งไฟ ฉันเลยจะต้องการภูเขาไฟ นี่ไงเขย่าสักหน่อยเพื่อให้มันอุ่นขึ้น ใช่เจ๋ง เอาลาวามาให้ฉัน สำเร็จ มันพุ่งไปที่ผนังทำให้เกิดเป็นไฟนีออน เจ๋งจัง ระวังนะเอาไม้ผมของฉัน ลุกเป็นไฟอะ ดับมันทีเฮ้ยฟีบี้อย่าทำแบบนั้นอีกนะ โอ้ฉันเปล่านะทั้งหมดเป็นเพราะมังกรนะ อย่าทำแบบนั้นอีกนะ ฉันต้องการหมอน ดูดอกไม้น่ารักน่ารักเหล่านี้สิ มันทำให้ฉันรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีที่ตื่นนอนแต่กำแพงดูว่างเปล่านะ ใช่แล้วมันยังขาด เถาวัลย์ตรงนี้นะ ใช้พลังของฉันจงออกมา สวยจังเลย และตรงนี้ต้องมีโต๊ะข้างเตียง สำหรับฉันมันจะเป็นต่อไม้ที่มีดอกไม้ โอ้โหบริตนี่ส่วนของเธอเปลี่ยนไปเยอะเลย ใช้พลังของเธออย่างเต็มที่เธอคิดอะไรได้อีกนะโอ้ทุกที่เขียวชอุ่มน่าอยู่มากแล้วเคททำอะไรอยู่ ไปดูกันเถอะ ฉันต้องการทราย โอ้พายุทอร์นาโดมาจากไหนอะถังของฉันอะเกิดอะไรขึ้น ฮะไมลี่เธอช่วยฉันอยู่เหรอ น่ารักมากเลยขอบคุณนะ ตอนนี้รอบสระของฉันก็มีทรายเพียบ ขอบคุณนะ ฉันมีความสุขมากที่ได้ช่วยเพื่อนของฉัน เอาล่ะทีนี้ก็เพิ่มเปลือกหอยและก็ปลาดาวกันดีกว่าสวยจัง ฉันมีเหมือนชายหาดจริงๆเลย โอ้เอาล่ะทีนี้ลองแขวนตะข่ายที่มีเปลือกหอยจริงๆแล้วก็ปลาดาวที่ผนังกันเถอะ น่ารักมาก โอ้ สวยจังเลยแต่ว่ายังขาดอะไรไปนะ รู้แล้วมาเพิ่มความสวยงามด้วยป้ายไฟนีออนกันเถอะ โห ปลาโลมาแสนน่ารักนางฟ้าแห่งน้ำจะต้องมี ตู้ปลา นี่ไง สวยจังเลย ฉันชอบ ว้าว <laughs> ใช่เธอมีชายหาดจริงๆเป็นของตัวเอง เจ๋งมากเลยถึงเวลาพักผ่อนแล้ว โอเคเธอดูเหมือนนางเงือกแต่ไม่มีหาง และจู่ๆก็ มืดลง ฉันต้องการดวงดาวจากท้องฟ้า แวววาวงดงามเหลือเกิน ที่นี่จะมีชั้นวางไฟนีออน สวยงามมาก บริตนี่เป็นยังไงบ้าง สวยจังเลยอะ เราเก่งมากเลย ใช่แล้วฉันก็ชอบนะสุดยอดมาก สาวๆดูสิ ห้องของพวกเธอสวยที่สุดเลย ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย